สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับช่องตรัยโศก เล่าเรื่องกันอีกครั้งครับ คุณผู้ฟังครับเรื่องที่ผมจะนำมาเล่าให้ฟังในคืนนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวิญญาณของทหารกล้าครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวลองไปรับฟังกันดูครับ เรื่องนี้ครับผู้ที่ถ่ายทอดให้ฟังก็คือลุงเด่นครับหรือว่าที่คนพื้นที่เนี่ยเรียกกันว่าผู้พันเด่นนะครับตามยศตำแหน่งของแกก่อนที่จะเกษียณออกมานะครับ ลุงเด่นบอกว่าเมื่อครั้งที่แกยังเป็นแค่จ่าทหารอยู่เนี่ย ตอนนั้นน่ะมันมี สงคราม เกี่ยวกับประชาชนแล้วก็ทางรัฐบาลทางทหารนะครับที่มีการผลักดันทั้งนักศึกษาทั้งประชาชนที่เห็นต่างที่ขัดแย้งกันเนี่ย ให้เข้าไปอยู่ในป่าเขาหนีกันไปอยู่ในป่าซึ่งก็จะเรียกกัน ง่ายๆก็เป็นพวกผกคเป็นผู้ผกคพวกนี้นะครับ ซึ่งก็มีหลากหลายคนแหละที่ปัจจุบันออกมาแล้ว ก็ เป็นมิตรกันดีกับ กลุ่มทหารที่เคย รบพุ่งกันอย่างดุเดือดนะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นความคิดเห็นที่มันขัดแย้งกันซึ่งเป็นความคิดเห็นของใครของมันนะครับ อย่างว่าอะไรเห็นต่างมันก็แย้งกันบ้างไอ้ตรงนั้นผมไม่ขอพูดถึงก็แล้วกัน เพราะว่ามันก็ไม่ดี ฟังแล้วมันก็หดหู่บ้างนะครับ ลุงเด่นบอกว่าตอนนั้นเนี่ยแกได้ไปประจำการอยู่ที่แถบบ้านโคกนะครับขึ้นไป เกือบจะถึงแถวจังหวัดน่านเลย มันจะเป็นภูเขาแล้วก็จะมีถนนเส้นเล็กๆนะครับเป็นถนนดินแดงเนี่ยที่จะสามารถข้ามจากบ้านโคกเนี่ยไปน่านได้แล้วก็ มองเห็นทิวทัศน์ของประเทศเพื่อนบ้านได้ด้วย ไปประจำการที่นั่นเนี่ยเพื่อที่จะ ป้องกัน ทางฝ่ายเพื่อนบ้านนะครับเขาใช้โอกาส ที่ประเทศไทยกำลังมีปัญหากันเนี่ย ลุกล้ำเข้ามา ทหารก็จะมีหน้าที่เป็นรั้วในการ ปกป้องดินแดนแถบนั้นนะครับซึ่งก็จะมีการวาง ฐานที่มั่นเอาไว้หลายๆจุด ลุงเด่นอยู่ในจุดจุดหนึ่งที่มันเป็นรอยต่อแถวๆบ้านโคกกับน่านพอดีนะครับ แกบอกว่าแกประจำการอยู่ที่นั่นเนี่ย มันก็จะมีการสร้างฐานที่มั่นการขุดคูเลต การ ตรึงพื้นที่เอาไว้นะครับเพราะว่า ฝั่งตรงข้ามเนี่ยพยายามอย่างที่สุดเลยที่จะ เข้ามายึดฐานที่มั่นของไทยแล้วก็ยึดดินแดนของไทยเนี่ยเพื่อจะ เอาเป็นของตัวเองนะครับขยายแผ่ขยายอำนาจพูดง่ายๆ นะครับก็มีการ ปะทะกันบ้างเป็นบางครั้งบางคราว มันจะมีห้วยสายหนึ่งครับที่อยู่บริเวณนั้นน่ะซึ่ง มันค่อนข้างใหญ่พอสมควรแต่ก็จะเป็นห้วยสายหลักที่ทั้งทหารแล้วก็ชาวบ้านเนี่ย ที่อยู่แถวนั้นจะต้องใช้กัน ลุงเด่นบอกว่าห้วยสายนั้นเนี่ย จะเรียกก็ลุงเขาเรียกกัน เล่นๆว่าเป็นห้วยมรณะ คือตัวห้วยมันไม่มีอันตรายหรอกอะไรหรอกครับ อันตรายมันจะเกิดขึ้นจากทหารด้วยกัน ทั้งของฝ่ายเราแล้วก็ของฝ่ายเขา เพราะว่าทุกครั้งที่จะลงไปตักน้ำหรือว่าไป ทำอะไรเกี่ยวกับห้วยเนี่ย มันจะต้อง พากำลังพลไปด้วยนะครับเพื่อ อำนวยความสะดวกเพื่อป้องกันวางแนวป้องกันเวลาที่เพื่อนทหารลงไปตักน้ำขึ้นมาใช้บนฐาน มันเคยมีกรณีที่ขณะที่ลงไปด้วยความ เบลอไม่ได้คิดอะไรเนี่ยทางฝ่ายนู้นเขายิงมา ดีว่าไม่ถูกนะครับ ก็ฝั่งนู้นเขาก็จะพยายามจะยึดห้วยตรงนี้เหมือนกันแต่ฝั่งเราก็ต้องป้องกันไว้เพราะมันอยู่ในดินแดนเรา นะครับก็จะมีการวางกับระเบิด เอาไว้ ตอนเช้าลงไปในห้วยเนี่ย พอจะก่อนจะใช้น้ำเนี่ยก็วางแนวป้องกันเสร็จปุ๊บ ลุงเด่นบอกว่าก็ต้อง กู้ระเบิดออกก่อน เพื่อที่ในการ หิ้วน้ำขึ้นมาเนี่ยมันจะได้เดินได้สะดวก พอได้น้ำได้ปริมาณที่มันพอแล้วสำหรับการใช้ แบบวันต่อวันนั้นนะครับ ก็วางกับระเบิดไปอีก ทั้งแบบ ลวดสะดุดแล้วก็แบบกบกระโดดก็คือ เหยียบปุ๊บมันเด้งขึ้นมาแล้วก็แตกกระจายออก ซึ่งไอ้กับระเบิดที่วางเนี่ยมันเป็นของฝ่ายเรา เราก็จะรู้แหละคนวางมันอยู่ตรงไหนบ้าง เราก็แจ้งกับทางหน่วยว่า ถ้าใครจะลงไปเนี่ยระเบิดมันมีตรงไหนบ้าง ครับลุงเด่นบอกแบบนี้แต่เคราะห์ร้ายมันเกิดขึ้นกับ พลทหารนายหนึ่งครับ ซึ่งมีการสับเปลี่ยนกำลัง ย้ายกลุ่มพลทหาร หน่วยหนึ่งเนี่ยไปอยู่ฐานอื่นแล้วก็เอากำลังพลทหารใหม่เนี่ยขึ้นมา ซึ่ง ยศตั้งแต่จ่าขึ้นไปอะไรพวกนี้เขาจะไม่ได้ย้ายเขาจะประจำอยู่ตรงนั้น จะมีแค่พลทหารที่สับเปลี่ยนกำลังไปเรื่อยๆนะครับลุงเด่นก็ว่าแบบนั้น หนึ่งในพลทหารคนนั้น ที่มาเนี่ย ชื่อว่า พลทหารชำนาญนะครับแกเรียกกันว่าพลชำนาญ เป็นคนร่าเริงนี่แหละเป็นคนติดตลกด้วยนะครับแต่ว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะ ประมาทในการใช้ชีวิตหลายครั้งที่ แกอยู่ในโกดังเก็บอาวุธซึ่งมันมีวัตถุระเบิดด้วยเนี่ย พลทหารชำนาญเนี่ยเขาก็จะสูบบุหรี่บ้างบางครั้งก็ดีดก้นบุหรี่เข้าไปจนต้อง เรียกมาทำโทษทางวินัยกันหลายครั้งเพราะว่าถ้า ไอ้ขี้บุหรี่ที่ยังติดไฟเนี่ยมันไป ติดใส่ดินปืนที่มันอยู่ในวัตถุระเบิดอะแน่นอนแล้วว่าทั้งค่ายอาจจะ เละเทะกันไปเลยก็ได้และตัวพลทหารชำนาญเองอะคือที่สุดเลยถ้ามันตูมขึ้นมาเนี่ยเขาจะตายคนแรกนะครับลุงเด่นบอกนี้ก็ มีการทำโทษทางวินัยสั่งสอนด่าเตือนดีๆ ก็เหมือนกับว่าเข้าหูซ้ายทะลุหูขวานะครับเขาใช้ชีวิตประมาทมาก บางครั้งเนี่ยปืนที่สะพายอยู่เนี่ย ไม่ได้ห้ามไกไว้ก็มี นะครับแล้วก็เวลาจับปืนซึ่งอยู่ในค่ายนะครับ ปกติแล้วอยู่ในค่ายเนี่ยก็ จะพกปืนกันอยู่แล้วนะครับแล้วเวลาเราเผลอไปจับอะไรแบบเนี้ย นิ้วมันจะไม่ให้สอดเข้าในโก่ง ไกนะครับมันจะให้พาดไว้ หรือถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อย่าไปแตะมัน และปืนเนี่ยมันก็จะมีเซฟนะครับห้ามไกเอาไว้อยู่แล้วเพื่อป้องกันเวลาผิดพลาดเผื่อเราไปเกี่ยวกับกิ่งไม้หรือว่านิ้วเราเผลอไปโดนไกเข้าเนี่ยไปแตะแล้วมันลั่นขึ้นมา มันจะเป็นอันตรายกับเพื่อนทหารด้วยกัน แต่พลชำนาญเนี่ยไม่ไหวเลยลุงเด่นบอก พอเจอกี่ครั้งมันก็ลืม ไอ้เรื่องที่ห้ามไกที่ปลดแล้วเนี่ยนะ มันก็จะลืมคาไว้แบบนั้นแหละ แล้วก็มีบางครั้งที่ปืนมันลั่นออกมาด้วย นะครับ เขาก็คิดกันว่าโอ้แบบนี้ไม่ไหวว่ะต้องเปลี่ยนเอาพลชำนาญออกไป ในเมื่อมันไม่ชำนาญเหมือนชื่อเนี่ยก็ให้มันกลับไปอยู่ที่ค่ายหลักเสียดีกว่าแล้วก็เอาคนอื่นมาแทน เพราะว่าดูแล้วเนี่ยลุงเด่นบอกว่าคงไม่ตายจากลูกปืนฝั่งตรงข้ามหรอกแต่มาตายเพราะลูกปืนของเพื่อนทหารด้วยกันเนี่ยมันก็ไม่คุ้มนะครับมันจะดูแบบไม่โอเคเลยอ่ะ ก็ติดต่อไปทางศูนย์บัญชาการ แจ้งเรื่องไปว่าจะขอเปลี่ยนตัวพลทหารนายเนี้ยออก เอาคนอื่นมาแทนได้ไหมเพราะว่าเขาไม่มีศักยภาพและไม่มีสติมากพอในการ ควบคุมอารมณ์ หรือสมาธิในการอยู่ประจำที่ค่ายมันจะทำให้ค่ายในเกิดอันตราย ถึงขนาดที่ว่าเวรยาม ที่ปกติแล้วจะต้องมีการเดินเวรกันตลอดเนี่ย เขาไม่ให้พลทหารชำนาญ อยู่ยามเลยนะครับเหมือนไปอยู่เฉยๆอ่ะ ไปอยู่ให้มันครบหน้าที่เฉยๆแต่ว่าไม่ได้ทำอะไรเพราะว่าตัวเองเป็นคนไม่รู้จักระมัดระวัง คนแบบนี้ไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะครับมันมี ทีเนี้ยก่อนที่จะมีการสับเปลี่ยนกำลังอีกรอบนึงเนี่ย ลุงเด่นก็เลยจับเข่าคุยแล้วว่า มันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นอะไรวะทำไมถึงสติแตกขนาดนี้ คือมึงจะทำให้เพื่อน ในฐานเนี่ยตายและตัวมึงก็จะตายเองด้วยนะหลายครั้งแล้วด้วย พลชำนาญเนี่ยเขาก็บอกว่าผมกลัวนะครับ ผมกลัวมากเลยพี่เขาเรียกลุงเด่นว่าพี่นะครับตอนนั้น ผมกลัวมากเลยพี่ เอาตรงๆเขา ไม่ได้อยากเป็นทหารหรอกแต่ว่ามันได้รับเกณฑ์มาเพราะว่ามันถึงอายุมันถึงเกณฑ์อ่ะมันก็พอเกณฑ์มาแล้วมันติด แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องมาอยู่แนวหน้าแบบนี้ ก็คิดว่าจะแค่ให้ฝึกในค่ายอย่างเดียวแล้วก็ปลดประจำการออกไป แต่พอรู้ตัวว่าถูกส่ง จะต้องถูกส่งมาประจำที่เนี่ย แล้วพอเสร็จจากที่เนี่ยก็ต้อง ย้ายไปประจำที่อื่นซึ่งมันอันตรายทุกที่ เขากลัวตายนะครับพลชำนาญบอกแบบนี้ พอกลัวตายเนี่ยทุกวันมันจะคิดแต่ว่า กูจะถูกลูกปืนวันไหน กูจะเดินไปเหยียบกับระเบิดวันไหน หรือกูจะเจ็บจะป่วยจะตายด้วย โรคภัยไข้เจ็บแบบไหนที่มันอยู่ไกลบ้านเนี่ย เขาก็เลยกลัวนะครับพอกลัวปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยครองสติไม่อยู่ ที่หัวเราะที่คุยเล่นเนี่ยที่เห็นว่าเป็นคนเฮฮาเนี่ย เขาบอกว่าเขาพยายามอย่างที่สุดแล้วในการแกล้งจะทำเพื่อปกปิดความกลัวของตัวเองเอาไว้ เพราะตอนที่เขาฝึกนะครับอันนี้เป็นคำพูดที่ลุงเด่นบอกนะครับ ที่ถามกับพลชำนาญเนี่ยตอนที่ฝึกอยู่ในค่ายเนี่ย ครูฝึกก็เล่นเขาซะเยอะเลย พอรู้ว่ากลัวก็ยิ่งเล่นยิ่งซ่อม บางครั้งก็ปลุกมาซ่อม โดยที่ไม่มีเหตุผลอะไรมันเลยทำให้เขากลัวเข้าไปอีก กลัวการเป็นทหารคือหลายครั้งที่เขาอยากจะฆ่าตัวตายเหมือนกันเขาบอกแบบนี้แต่ก็ยังคิดถึงหน้าพ่อหน้าแม่อยู่พอถูกส่งมาเนี่ยมันก็เลยคุมอะไรไม่ได้เลยสติมันเหมือนคนบ้าไปเลยคนวิปลาสไปเลย บางครั้งเขาก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันทำอะไรลงไป ปืนที่ บอกตัวเองก่อนนะว่าจะต้อง ห้ามไกลเอาไว้นะจะต้องเซฟปืนเอาไว้ เพื่อไม่ให้มันเผลอลั่นเนี่ยก็บอกตัวเองทุกครั้งแต่ว่าสุดท้ายก็ลืมไม่รู้ด้วยเหตุผลใดเขาพยายามแก้แต่แก้ไม่ตก คือเหมือนทำอะไรก็ผิดไปหมดเลยตอนนี้ด้วยความที่ปัจจุบันก็คงจะเรียกว่าโลกกันนะครับ ด้วยความที่มันสติแตกไปแล้วมันคุมอะไรไม่ได้ พอลุงเด่นได้ยินแบบนั้นก็เลย มองอีกมุมนึงเพราะตอนแรกเนี่ยมองในมุมที่เขาผิดพลาดอย่างเดียว แต่ว่าไม่ได้มองเลยว่ามันความผิดพลาดเนี่ยมันเกิดจากอะไร ที่แท้มันเกิดจากภาวะจิตใจของพลชำนาญเนี่ยเขาไม่ปกติแล้ว เพราะว่าตั้งแต่เข้ามาเข้ากรมมาเนี่ยเขาถูกกลั่นแกล้งถูกใช้เป็นกระสอบทรายอะพูดง่ายๆเวลาครูฝึกไม่พอใจก็ใช้เป็นกระสอบทราย ซ่อมมั่งซ้อมมั่ง มันทำให้สุขภาพจิตมันเสีย แล้วยิ่งมารู้ว่าตัวเองเนี่ยถูกส่งมาประจำการในเขตชายแดนซึ่งมันอันตรายมากๆนอกจากศัตรูจาก นอกประเทศแล้วยังต้องเจอภายในประเทศด้วย ที่เขาไม่เข้าใจทหารว่าทหารทำตามหน้าที่ รบกันไปรบกันมาเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าจะตายวันไหน มันก็เลยยิ่งทำให้เขาเนี่ย สติแตกหนักเข้าไปอีกทำอะไรไม่ถูกเลยเหมือนคนไม่มี สติอยู่กับเนื้อกับตัวเลย ลุงเด่นก็เลยอ๋อมันเป็นแบบนี้แกก็เลยพยายามจะ แก้ไขด้วยการ ปลอบใจแล้วก็ใช้วิธีทางเพื่อนทหารด้วยกันเนี่ยเวลาที่ออกรบแล้วมันก็มีไอ้กรณีสติแตกแบบเนี้ย เขาก็มีการเรียกสติในแบบของเขานะครับ แต่ว่ามันต้องใช้เวลานิดนึง ทีเนี้ย มันระหว่างที่รอ กำลังพลสับเปลี่ยนมาเนี่ย พลชำนาญก็ต้องอยู่ที่นั่นก่อน ลุงเด่นก็เลยเอาอย่างนี้ชำนาญ มึงไม่ต้องพกปืน อยู่ในค่ายแล้วก็ ไม่ต้องทำงานอะไรที่มันเกี่ยวกับอาวุธเกี่ยวกับเวรยามอะ เวลาเขาลงไปตักน้ำตอนเช้ามึงไปกับเขามึงไปแบกน้ำก็แล้วกันไปหิ้วน้ำมา แต่มึงไม่ต้องกลัวมึงไม่ได้ไปคนเดียว มันจะมีกำลังพลไปด้วย เขาจะลงไปก่อนไปเคลียร์พื้นที่ก่อนหลังจากนั้นเขาจะวิทยุมาบอกว่าโอเค พื้นที่ปลอดภัยแล้วนะ ก็มึงกับอีก 2-3 คนที่มีหน้าที่หิ้วน้ำก็ค่อยลงไปแต่มันจะหนักหน่อยตรงที่ว่า คนหิ้วน้ำเนี่ยเขาจะเปลี่ยนสับเปลี่ยนกันทุกวัน แต่มึงต้องประจำตรงเนี้ยมึงจะไม่ได้เปลี่ยนกับเขาแต่หน้าที่หลักๆก็มีแค่นั้นแหละวันๆก็ไม่ต้องทำอะไรละหลังจากนั้นก็รอทางกำลังพลเขามีคนมาสับเปลี่ยน มึงกลับไปที่ค่ายเดี๋ยวกูจะยื่นเรื่องไปแจ้งในสิ่งที่มึงถูกกระทำมาโดยตลอด ให้ทางผบ.เขาจัดการ ลุงเด่นบอกแบบนี้นะครับ พลชำนาญก็ดูใจชื้นขึ้นอย่างน้อยก็คือพอเขามาที่เนี่ยเขาไม่ได้ถูกรังเกียจอย่างเดียวแล้วมีคนเข้าใจเขาแล้วลุงเด่นบอกแบบนั้นนะครับสีหน้ามันบอก พอถึงวันรุ่งขึ้นเนี่ย ก็ทางทีมที่จะไปวางแนวนะเขาก็ไป ลงไปจัดการ วางแนวป้องกันนะครับแล้วก็ กู้กับระเบิดออกก่อน แล้วก็วิทยุมาแจ้งว่า ตอนนี้ทางมันสะดวกละ ให้คนที่จะไปตักน้ำลงไปได้เลย ก็ไปกัน3คนนะครับกับ ฐานคุ้มกันอีก2ก็เป็น5แต่ด้วยความที่ คนมันจะตายครับ ความตายมันมาเยือนได้ทุกรูปแบบ ทั้งที่กับระเบิดถูกกู้ออกมาแล้วนะครับ แล้วก็วางเอาไว้ในตำแหน่งที่ ปลอดภัยและสภาพเนี่ยมันไม่มีทางที่มันจะลั่นออกมาได้ ขณะที่พลชำนาญเนี่ยเดินตาม เพื่อนทหารจะมีเพื่อนทหารนำหน้าพลชำนาญ1คน แล้วก็เป็นพลชำนาญ แล้วก็เป็นเพื่อนทหารอีกคนแล้วก็ทีมคุ้มกันอีก2คน ระเบิดที่กับระเบิดที่กู้ขึ้นไปวางไว้เนี่ย มันเกิด ลั่นขึ้นมาเองครับ ก็จะมีแนวป้องกันที่อยู่ใกล้ๆกับระเบิดเนี่ยบาดเจ็บ2คน บาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เพื่อนที่เดินนำหน้าพลชำนาญ1คนบาดเจ็บที่ขา ส่วนพลชำนาญเนี่ย ถูกสะเก็ดตัดเข้าที่คอครับ ปักเข้ามาที่คอที่เส้นเลือด ตรงใต้คางนะเป็นเส้นเลือดใหญ่ ล้มลงตรงนั้น ไม่ถึง10นาทีก็เสียชีวิต เพราะระเบิดพอมันระเบิดมาลูกนึงแล้วเนี่ยแรงสั่นสะเทือนมันก็ ลามไปถึงลูกอื่น 4-5 ลูกที่ระเบิดตรงนั้นนะครับเป็นพักเลย ปรากฏว่าทหารทุกคนเนี่ยบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับที่ถูกสะเก็ดระเบิด ก็ร้องโอดโอยร้องเจ็บปวดกันไปตามเรื่องตามราวแต่พลชำนาญเนี่ยนิ่งพลชำนาญเนี่ยนิ่งสนิทเลย พอไปดูอ้าวปรากฏว่าเขาเสียชีวิตซะแล้วถูกสะเก็ดระเบิดเนี่ย ชิ้นเท่า นิ้วชี้อะครับ ปักเข้าไปที่คอ ตัดเส้นเลือดพอดี เสียชีวิตโดยที่เพื่อนทหารไม่รู้เลย ก็ต้องแจ้งไปที่ทาง จัดสรรกำลังพลนะครับแล้วก็แจ้งไปว่ามันเกิดอะไรขึ้นลุงเด่นเนี่ยเป็นคนทำรายงานก็บอกไปตามเรื่องจริงนั่นแหละ แล้วก็ทีเนี้ยพอมีทหารเสียชีวิตปุ๊บ พอแจ้งไปก็จะมีอีกหน่วยหนึ่งเข้ามารับศพ แต่ก่อนที่จะมารับเนี่ยมันต้องรอนะก็เอาศพของคนชำนาญเนี่ยมาไว้ที่ฐานก่อนรอให้เขามารับศพ ไม่รู้ว่ามันเกิดเหตุอาเพศอะไรนะครับลุงเด่นบอกว่า ไอ้รถที่เขาจะมารับศพเนี่ยถูกซุ่มโจมตีตอนนี้กำลังปะทะกันอยู่ข้างล่างนะครับลงไกลลงไปประมาณเกือบ10 กิโลอ่ะ ตอนนี้กำลังปะทะกันอยู่เพราะฉะนั้นจะยังขึ้นมารับ ศพของพลชำนาญกลับไม่ได้ จะให้ เพื่อนทหารแบกลงไปมันก็ไม่ใช่ที่อ่ะ10 กิโลไม่ใช่ใกล้ๆนะครับแล้วก็ ตลอดทางไปเนี่ยมันก็จะมีแนวรบของศัตรูซุ่มอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช่รถหุ้มเกราะขึ้นมาหรือว่าไม่ใช่ รถที่มารับเนี่ยมันอันตรายจะให้แบกศพเดินเข้าไปเนี่ยมันไกลด้วยและอันตรายเนี่ยที่บอกเนี่ยบอกว่าก็จำเป็นต้องรอ ก็ถามไปว่า แล้วจะ ขึ้นมารับได้เมื่อไหร่นะครับก็รอปะทะเสร็จปุ๊บเนี่ยเสียงปืนมันพอมันเงียบไปปุ๊บ เขาก็แจ้งมาอีกว่า รถที่จะมารับเนี่ย ถูกกระสุนเจาะ เสียคือพังตรงนั้นก็ต้องรอรถอีกคันนึงมา ทางฐานที่มั่นของลุงเด่นก็แจ้งว่าที่เนี่ยมีรถยนต์อยู่นะ มีจี๊ปทหารอยู่ เดี๋ยวจะให้เอาศพลงไปส่งให้ที่นั่นไหมนะครับ ทางนั้นก็แจ้งมาว่าถึงเอาศพไปส่งให้ก็ยังเอาไป กลับไปที่ค่ายไม่ได้อยู่ดี เพราะว่ารถมันเสียเพราะฉะนั้นรอก่อนนะครับคำว่ารอก่อนสำหรับทหารเนี่ยมันค่อนข้างเจ็บปวดหัวใจอยู่เพราะว่ารอก่อนไม่รู้รอถึงเมื่อไหร่ ลุงเด่นก็โอ้ยไอ้ชำนาญมันทำไมมันซวยขนาดนี้ มาตายไกลที่ไกลถิ่นแล้ว ศพยังต้องทิ้งไว้อย่างเงี้ยแล้วมันอากาศมันร้อนนะครับกลางวันอยู่บนเขาก็จริง ศพมันก็จะยิ่งเสื่อมสภาพเร็วขึ้น ก็เลยเอาผ้ายางไปคลุมไปม้วนไว้ ผูกหัวผูกท้ายพยายามไม่ให้ เกิดกลิ่นพยายามให้แมงวันมันมาไข่มาตอม รอจนกระทั่งเย็นก็วิทยุถามอีกว่า รถยังไม่มาอีกเหรอ ทางนั้นก็บอกว่า มาแล้วแต่ขึ้นไปไม่ได้ เพราะว่าศัตรูวางแนวกำลังปิดไว้เลย แล้วตอนนี้กำลังรอก็แล้วก็รอกำลังเสริม เพราะว่ามันเกิดการปะทะอีกรอบหนึ่งนะครับเขาบอกแบบนี้ คงต้องรอถึงเช้า ลุงเด่นบอกโอ้โห มันแบบ มันมากับความซวยจริงๆรอถึงเช้าก็รอถึงเช้านี่มันทำอะไรไม่ได้นะครับ จะให้ยกพลทหารของเราเนี่ยลงไป ยันให้มันก็ไม่ได้ถ้าเกิดเรายกลงไปช่วยปุ๊บเนี่ย แล้วไอ้ฐานของเรามันจะไม่มีทหารป้องกัน ก็ต้องอยู่ป้องกันค่ายกันไปก่อนป้องกันฐานไปก่อนเผื่อว่า ฝ่ายศัตรูเนี่ย มันตลบหลังมาเราจะได้โต้ตอบได้ทัน คืนนั้นลุงเด่นเป็นเวรยาม เดินลาดตระเวนรอบฐานนั่นนะครับ ด้านในแล้วก็ด้านนอกก็จะมีทหารอีกกลุ่มหนึ่งอีกทีมหนึ่งเดินอยู่ แกบอกว่า จังหวะที่เดินไปเนี่ย ได้ยินเสียงคนเรียก พี่เด่นนะครับ ลุงเด่นว่าแกเย็นวาบเลยเพราะว่าเสียงมันคุ้นมันเสียงของคนชำนาญของไอ้ชำนาญแน่ๆ แกก็เลยหยุดแต่ไม่หันไปมอง นะครับ พยายามคิดว่าอาจจะหูฝาดเพราะว่าเครียดเรื่องของพลชำนาญมาทั้งวันแล้วอ่ะ พี่เด่นผมเจ็บ ทีเนี้ยชัดเลยว่าไม่ได้หูฝาดละก็เลยหันกลับไป คือแกเดินผ่านไอ้โกดังที่เขาเก็บศพของพลชำนาญไว้นะครับ ได้แค่ไม่กี่สิบเมตรเองก็หันกลับไป ปรากฏว่า ศพของพลชำนาญ ที่นอนอยู่ในห่อผ้ายางเนี่ย มันกลับอยู่ในลักษณะที่นั่ง ใครนึกภาพไม่ออกก็คือเหมือนกู้ภัยเขาห่อศพอะครับเขาก็จะวางมือแนบข้างลำตัวเนาะแต่นี่คือลูกมานั่ง นั่งทั้งอยู่ในผ้ายางเนี่ย เราก็เห็นชัดเลยว่าเหมือนเขาหันมาหา ลุงเด่นแล้วก็บอกพี่เด่นผมเจ็บ ลุงเด่นแกก็ถอยหลัง นะครับค่อยๆถอยหลัง มือแกว่ามือที่จับปืนนะไม่รู้ว่าปืนยิงผีได้ไหมไม่รู้แหละแต่ถ้าเกิดมันหลอกก็คงต้องยิงกันบ้างแหละแต่สั่น สั่นเป็นเจ้าเข้าเลย แล้วก็ ศพของพลชำนาญที่นั่งอยู่เนี่ย ก็ทิ้งตัวลงนอน แกว่าไม่ใช่หูฝาดไม่ใช่ตาฝาดแน่เพราะว่าจังหวะที่ทิ้งตัวลงไปมันดังโครม ดังไม่เท่าไหร่ไอ้ ขวดนมขวดน้ำลูกอุปกรณ์อะไรที่วางอยู่ในละแวกนั้นน่ะ แรงสั่นสะเทือนมันทำให้ร่วงลงมาหมดเลย แกยืนตะลึงอยู่แบบนั้นน่ะ แล้วก็ ยังไม่ทันได้ตั้งตัวเลยก็มีเสียงกระซิบที่ข้างหู พี่เด่นผมเจ็บ แกหันไปแล้วเจอพลชำนาญยืนตัวซีดอยู่แล้วก็บาดแผลขนาดใหญ่ปรากฏที่ลำคอนะครับพร้อมกับสะเก็ดระเบิดที่ยังเสียบคาอยู่ ศพอยู่ตรงนั้นก็พลชำนาญไอ้ที่ยืนอยู่ข้างๆนี่ก็พลชำนาญ แกว่าแกพังงะ เลย พอพังงะปุ๊บ ข้างหน้าเนี่ยที่ว่าพลชำนาญมายืนปรากฏตัวเนี่ยหายไปแล้ว แล้วก็พร้อมกับเสียงกระซิบด้านหลัง พี่เด่นผมเจ็บ แกหันไปก็เจอพลชำนาญในสภาพเดิมอีกเหมือนกับว่าหันไปทางไหน จะมาปรากฏตัวแล้วก็หายไปแล้วก็มาดักอยู่ข้างหลัง แกว่าแกแทบบ้าเลยตอนนั้น คือกลัวเหวอหวาไปหมดเลย พอตั้งสติได้นะครับก็เลยบอกว่าชำนาญกูก็ไม่ได้ทำอะไรมึงนะกูเนี่ยหวังดีกับมึงพยายามจะช่วยมึงทุกอย่างแต่ว่า เขายังมาเอาศพมึง ลงไปไม่ได้แต่มึงอย่ามาทำแบบนี้อย่ามาหลอกหลอนกันแบบนี้ไม่เอา นะครับ ก็เงียบไป พอเงียบไปก็คิดว่า มันคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วแหละ พลชำนาญอาจจะมาหยอก หรือมาปรากฏตัวให้เห็นเพราะสนิทกันแกก็แข็งใจเดินยามต่อให้มันครบนะครับแล้วก็จะเข้าไปประจำการที่ป้อม ปรากฏว่าพอเดินเข้าไปในป้อมเจอพลชำนาญนั่งอยู่บนเก้าอี้ นะครับ พี่เด่นผมเจ็บผมอยากกลับบ้าน ก้มหน้าอยู่แต่ว่ารู้แล้วว่าเลือดมีแผลที่ลำคอนะครับเพราะเลือดยังไหลออกมาเรื่อยๆแล้วก็ตัวซีด ลุงเด่นบอกภาพตัดเลย ภาพตัดเลยตอนนั้น มาตื่นหลังจากนั้นแป๊บหนึ่ง พักใหญ่ๆเนี่ยมีเพื่อนทหารไปเจอ พอปลุกลุงเด่นขึ้นมาเนี่ยเขาก็ถามกันว่า พี่เด่นไปทำอะไรตรงนั้นนะครับภาพสุดท้ายนะครับคือลุงเด่นจำได้ว่าตัวเองเดินไปที่ป้อม แล้วก็เจอพลชำนาญอยู่ในป้อมนะครับ แต่ว่าจุดที่เพื่อนไปพบ ลุงเด่นนอนอยู่เนี่ยคือนอนอยู่ข้างๆศพของพลชำนาญนะครับ เพื่อนทหารก็ถามว่าไปทำอะไรตรงนั้น ลุงเด่นก็เล่าให้ฟังว่าเฮ้ยที่จำได้ก่อนจะ ทุกอย่างมันจะดับไปเนี่ยกูไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ กูอยู่ที่ป้อม แต่เพื่อนทหารก็ยืนว่าพี่อยู่ตรงเนี้ยผมมาเจอพี่เนี่ยเพราะว่า ไม่เห็นพี่มาเซ็นชื่อสักทีปกติแล้วลุงเด่นจะต้องเซ็นชื่อแล้วก็ไปนั่งคุยไปอะไรแบบนี้แต่เห็นเงียบไปเป็นชั่วโมงก็เลยมาดูเอ้า ไม่ได้อยู่ในป้อม ก็เลยไปเลยเดินเดินเดินตามหาแล้วก็มาเจอนอนอยู่ข้างศพพลทหารชำนาญ ก็เรียกกันจนได้สติมาลุงเด่นแกก็เล่าให้ฟังว่าเจอพลชำนาญปรากฏตัวแบบนั้นแบบนี้นะครับ ไอ้จังหวะที่เล่าเสร็จเนี่ย ไอ้ฐานที่มั่นของทหารที่วางกันอยู่ตรงนั้นนะครับมันไม่มีหมู่บ้านนะครับรอบๆมันก็จะมีพวกหมาโจหมาในอ่ะหมาป่า มาบ้างแต่ว่าไม่ได้มีหมาของชาวบ้านหรอก แล้วก็เสียงหอนของหมาเนี่ยมันไม่เหมือนกันหมาป่ามันจะหอนอีกอย่างหนึ่งหมาบ้านมันจะเห่ากันโชกแล้วหอนอีกอย่างนึง แกบอกว่าเสียงหมาหอนเป็นแบบหมาบ้านเห่าหอนแล้วก็ รอบค่ายไปหมดเลยรอบฐานเลย หอนเย็นเยียบเลยเพื่อนทหารทุกคนได้ยินหมดแล้วก็มองไปที่ ศพของพลชำนาญโดยอัตโนมัติเลย ไม่ต้องนัดไม่ต้องบอกกันเลย กระทั่งทางหัวหน้าฐานเนี่ยเขาก็ รู้เรื่องราวเสร็จเขาก็มาจุดธูปบอกพลชำนาญว่า อย่ามาหลอกหลอนอย่ามาแกล้งกันแบบนี้นะครับเพื่อนทหารกลัวเป็นนักรบแต่กับผีมันก็อีกอย่างหนึ่ง ก็จุดธูปบอกเสร็จเนี่ยเสียงมันก็เงียบไป นะครับแล้วก็คุยกันว่าอาจจะเป็นเพราะว่าก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ย พลชำนาญเจอเรื่องร้ายๆมาเยอะนะครับลุงเด่นก็เล่าให้ฟังว่า ตอนที่เขาอยู่ในค่ายเนี่ยก็โดนแบบนี้พอมาอยู่ที่ฐานก็ ยังถูกตั้งแง่รังเกียจอีกเพราะว่าคุมสติไม่ได้นะครับเพื่อนทหารทุกคนก็เลยเห็นใจ แล้วก็ก่อนตายเนี่ยตายไม่รู้ตัวด้วย ลุงเด่นรู้สึกว่า ลุงเด่นบอกผมนะว่ารู้สึกผิดมากที่ มอบหมายหน้าที่นี้ให้กับพลชำนาญเขา ถ้าปล่อยให้อยู่เฉยๆในค่ายเนี่ยก็คงไม่ตาย แกเครียดโทษตัวเองมาแบบนี้โดยตลอดนะครับ แล้วก็ยิ่งพลชำนาญเขามาปรากฏตัวให้เห็นนะ ก็คิดว่าพลชำนาญเขาโกรธ เขาเคืองอะไรแบบนี้แหละ แกก็พยายามทำบุญให้เมื่อปลดประจำการแล้ว วันที่ว่าเช้าวันต่อมาเนี่ยการปะทะมันหยุดลงแล้วรถก็ขึ้นมารับศพพลชำนาญได้ลุงเด่นก็เลยขออนุญาตทางผบ.ค่ายนะ ผบ.ฐานนะว่าจะลงไปส่ง พลชำนาญด้วยตัวเองนะครับก็ลงไปที่ค่ายแล้วก็ติดต่อกับครอบครัวพลชำนาญ ก็อยู่ช่วยงานแล้วก็กลับขึ้นมาที่ฐาน แกบอกว่าเป็นเพื่อนทหารที่ตายแล้วแกรู้สึกเศร้าและจิตใจมากที่สุดเลยทำให้จิตตกมากที่สุดเลยเพราะว่า ตายเพราะว่าหน้าที่ที่แกมอบให้ครับมอบให้ด้วยความหวังดีแต่ไม่คิดว่าจะทำให้พลชำนาญไปตายตรงนั้น ตายด้วยเหตุบังเอิญจริงๆอ่ะระเบิดมันลั่นเอง นะครับจากที่ สืบสวนกับทาง แนวทหารแนวป้องกันนะครับที่ไปแล้วก็คนที่กู้ระเบิดขึ้นมาเพราะว่าตอนกู้มันก็จะต้องมีการ เก็บสลักให้ดีอยู่แล้ว เพื่อที่จะ ฝังกลบลงไปใหม่ตอนที่ตักน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อไม่ให้เกิดเป็นอันตรายกับ หน่วยของตัวเองนั่นแหละแต่มันลั่นขึ้นมาเองแล้วพลชำนาญก็รับเคราะห์ไป เสียชีวิตคนเดียวในฐานนั้นนะครับที่ไม่ใช่เกิดจากกระสุนของศัตรูนะ ลุงเด่นว่าติด ค้างอยู่ในใจมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ปัจจุบันลุงเด่นแม้จะปลดประจำเขาเรียกว่าไงเกษียณมาแล้วนะครับแต่ว่าแกก็ยังติดต่อครอบครัวของพลชำนาญอยู่เรื่อยๆ นับตั้งแต่วันที่ พลชำนาญเสียไปแล้วเนี่ย เพราะว่าพลชำนาญเขาเป็นลูกคนเดียว พอตายไปแล้วเนี่ยก็ไม่มีคนดูแลครอบครัวถึงแม้จะได้เงินชดเชยจากทางกองทัพ จากรัฐบาลนะครับเงินประกันอะไรพวกเนี้ยแต่มันก็ไม่สามารถจะเยียวยาจิตใจได้มากพอ ก็เป็นหน้าที่ของลุงเด่นเนี่ยเพราะว่าลุงเด่นแกคิดว่าพ่อแกเนี่ยทำให้พลชำนาญแกตายเสียชีวิต ก็เลยรับดูแลอุปการะครอบครัวมาจนกว่าพ่อกับแม่ของพลชำนาญเนี่ยจะเสียชีวิตไป แกตั้งใจไว้แบบนั้นนะครับ แล้วก็บอกกับพลชำนาญทุกคืนนะครับแล้วก็ตอนทำบุญด้วยตักบาตรตอนเช้าด้วยว่า กำลังดูแลครอบครัวให้อยู่ไม่ต้องห่วง ผมก็ถามว่าแล้วพลชำนาญเขาเคยมาปรากฏตัวให้ใครเห็นอีกไหมจากนั้น ลุงเด่นบอกว่าไม่มีอ่ะมีแค่คืนนั้นคืนเดียวเท่านั้นเอง เหมือนกับว่าแกเพิ่งตายด้วยแหละเพิ่งตายก็เลยยัง หลงยังงงวนเวียนอยู่ตรงนั้นอ่ะไม่รู้จะทำยังไง ว่าจะไปทางไหนถูกอ่ะนะครับแต่สุดท้ายก็ คงไปผุดไปเกิดแล้วน้องเด่นว่าแบบนั้นแต่สัญญากับพลชำนาญเอาไว้ตั้งแต่วันเผาแล้วว่าจะดูแลครอบครัวแกไปจนกว่า สองตายายเนี่ยจะ จากโลกนี้ไปนั่นแหละแกก็ทำตามสัญญามาจนถึงทุกวันนี้นะครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของวิญญาณทหารกล้านะครับที่ไม่ได้เสียชีวิตในขณะ ไม่ได้เสียชีวิตในสนามรบ มันเป็นความผิดพลาดของอุปกรณ์นะครับ ซึ่งไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกไม่ว่าจะเป็นเสียชีวิตแบบไหน แล้วก็มาปรากฏตัวให้กับเพื่อนในค่ายได้รับรู้ว่าเขายังอยู่ ครับที่ผมนำมาฝากกันในคืนนี้ ขอบพระคุณทุกท่านครับที่รับฟังมาจนถึงตรงนี้ครั้งหน้าผมจะหาเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟังอีก หรือว่าคุณผู้ฟังอยากจะฟังเรื่องแบบไหน นะครับต้องการ ให้ผมแก้ไขอะไร เนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับคืนนี้ก็ขอให้ทุกท่านฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ